มิกค์ ทองระย้ายอมรับบอกเลิกโบ 5 ครั้ง เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่ต้องจบความสัมพันธ์กันไปอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มมิกค์ ทองระย้าและนางเอกสาวโบ เมลดาที่ก่อนหน้านี้ก็มีดราม่าฝ่ายหญิงออกมารายการสามแซ่บและเปิดใจว่าไม่อยากจะเป็นคนเลิกเลย รวมถึงโดนมิกบอกเลิกถึง 5 ครั้งและเขาบอกว่าเหนื่อย ซึ่งก็ได้ถามเหมือนกันว่าเหนื่อยอะไร ล่าสุดหนุ่มมิกก็ได้ออกมาเปิดใจแล้วว่าได้มีการบอกเลิกฝ่ายหญิงถึง 5 ครั้งจริง เพราะว่าพยายามจะปรับจูนแล้วแต่ไม่ดีขึ้น จะเป็นยังไงบ้างเราไปอ่านกันเลยดีกว่าค่ะ มีการบอกเลิกถึง 5 ครั้งนั้นจริงหรอ โอเค ผมพูด 5 ครั้ง ครั้งแรกผมก็พยายาม ครั้งที่ 2 ผมก็พยายาม ครั้งที่ 3 4 5 ผมก็พยายาม มันถึงเป็นครั้งที่ 5 แต่ในเมื่อความพยายามแล้วมันไม่ดีขึ้น หรือมีแนวโน้มไปในทางที่มันแย่ลงด้วย หลายๆอย่างหลายๆคนผมไม่ทราบ แต่สำหรับผมนั้นผมค่อนข้างเหนื่อย ยอมรับว่า 5 ครั้งคือเราพูดจริง ๆ ใช่ครับ เราไม่ได้พูดทั้งหมด 5 ครั้งหรอก แต่ว่ามันคือเหตุผลในการคุยกันมากกว่า มีการบอกเลิกถึง 5 ครั้ง อะไรถึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ต้องพูดไปถึง 5 ครั้งกันคะ เหตุผลลึกๆผมอาจจะบอกไม่ได้ แต่อย่างที่บอกว่าทุกๆ ครั้งที่เราคุยกัน เวลาคนเราทะเลาะกันก็จะมีปัญหาคุยกันไม่เข้าใจ เราก็พยายามปรับจูนแล้ว แต่ทุกครั้งที่จูนมันผ่านมาหลายครั้ง และเรารู้สึกว่ามันยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆ มันก็อยู่ที่การตัดสินใจของกันและกันของสองคน ว่าเราโอเคหยุดแค่นี้แล้วเป็นเพื่อนพี่น้องกันยังดีอยู่ มันยังรักกันอยู่ ผมมองในมุมนี้มันจะดีมากกว่า มีคนโยงว่ามีบุคคลที่ 3 ผู้จัดการส่วนตัวของเราเข้ามาเกี่ยว เรื่องนี้ผมขอยืนยันอีกครั้งและชัดเจนมากๆในหลาย ๆ ครั้งว่าไม่มีบุคคลที่ 3 และไม่มีมือที่ 3 อะไรอย่างแน่นอน และเป็นเรื่องของผมกับน้องสองคนที่เราคุยกันเท่านั้น นอกจากนี้แล้วเจ้าตัวยังบอกอีกด้วยว่าเรื่องนี้ก็เสียใจกันทุกฝ่าย รู้ว่าฝ่ายหญิงก็เสียใจตนก็เสียใจเหมือนกัน แต่ทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลา นอกจากนี้แล้วก็ให้เวลากันและกัน ซึ่งก็จะเชื่อว่าจะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอน เอาเป็นว่ายังไงก็ขอให้กำลังใจกับหนุ่มมิกด้วยนะคะ เชื่อว่าคงมีปัญหาภายในหรืออะไรบางอย่าง ที่ปรับจูนกันไม่ได้สักที ก็เลยต้องเลือกที่จะจบความสัมพันธ์กันดีกว่า เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ทำให้ต้องเหนื่อยนั้นหลายคนก็คงไม่อยากจะไปต่อกันหรอกค่ะ ยังไงก็เชื่อว่าเมื่อเวลาผ่านไปทั้งคู่จะต้องเข้มแข็งขึ้นอย่างแน่นอน และ move on เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่กันได้ ในตอนนี้ก็ขอให้เวลาตัวเองและคิดทบทวนกับความผิดพลาดในที่ผ่านมา ได้เริ่มต้นใหม่แบบมีความสุขและไม่ต้องจบกันแบบเดิมค่ะ